ย่อๆวันนี้จะเสนอเรื่องของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้จัดประชุมกันนะคะ พูดคุยปัญหากากแคดเมียมค่ะ รวมถึงข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหานี้ค่ะต้นข้อแรกก็คือผู้ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ ก็ตั้งแต่ผู้ที่ก่อกำเนิดของเสียค่ะ ต้องมีภาระความรับผิดตามประกาศของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ 2 คือผู้รับบำบัดค่ะ และรับหลอมหล่ออลูมิเนียมนะคะ ซึ่งจะต้องตรวจสอบว่าได้รับใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่ หรือเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพในการที่จะรับขยะที่มีพิษเนี่ยมาทำการหล่อหรือว่าหลอมหรือไม่ด้วย ข้อที่ 3 ก็คือข้อเสนอแนะของสอทนะคะ ในมาตรการการป้องกันเพื่อแก้ปัญหาระยะยาวค่ะ ในข้อเสนอแนะแรกของสอทนะคะ ก็อยากจะให้การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยไปแยกนะคะโรงงานค่ะ หรือจุดที่รับรีไซเคิลของเสีย ว่าแต่ละจุดนั้นเนี่ยมีคุณภาพกับไม่มีคุณภาพให้แยกออกจากกันอย่างชัดเจน ข้อเสนอแนะข้อที่2นะคะ ก็สนับสนุนการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยค่ะ ให้เป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เพื่อรวมศูนย์การพัฒนาการสื่อสารการส่งเสริม และป้องกันปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ 3 สุดท้ายค่ะ เป็นการผลักดันการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ ให้เกิดการหมุนเวียน การใช้ประโยชน์จากวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว ผลิตภัณฑ์พลอยได้ที่มีศักยภาพมาพัฒนาเป็นวัสดุหมุนเวียนนะคะคือข้อเสนอแนะของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่เพิ่งจะมีการประชุมกันในบ่ายวันนี้ค่ะ